เหมือนถือไหมเนี่ย
อ่ามาดูอาหาร
โอ้อันนี้เป็นเบคอน
เบคอนอืม
ฮอทดอก
อืม
ไก่อันนี้ไก่ทาโกยากิอันนี้ไข่ข้น
อืม
นี่อะไรนี่ซุปเห็ด ไก่ทอด อันนี้อะไรนะที่ที่เราชอบกินอ่ะ
อืมอืม
นี่
อืมอันนี้อะไร
ดูอันนี้ อันนี้เขียนภาษา
อะไรเนี่ย
เออไฮโกซิตี้
อืมอะไรไม่รู้
เหมือนไส้กรอกข้าวอ่ะ
อืม
อืม
มันมันเหมือนมัน เหมือนมัน
เหมือนเผือกบ้านเราเลยเผือก
อืม
นี่เหมือนจะทำแบบอะไรนะ แกงจืด
อืมอืม
นี่น้ำสลัดหรือเปล่าใช่ไหม
อืม
มันอ่านว่านัตโตะ
อืม
มันอ่านว่านัตโตะ
อืม
อืม
ซุปเหรอ
นี่สลัดบาร์ อืม
อืม
อันนี้แซลมอนดูดิ
อืม อ๋อมันมีแซลมอนด้วย อันนี้อันนี้ปลาอะไรวะเนี่ยโอ้โหน่ากินเลย
ปลาบ้านเราเรียกว่าปลา
แซลมอนดีกว่าแซลมอนดีกว่ามามามา
นอร์เวย์
ดูกรรมวิธีเอาจานมาแล้วมาตักเองนะ มามาทางนี้เนี่ย
ที่รักโซนนี้เป็นโซนชูชิดูดิ
อืม
โซนนี้เป็นโซนชูชิ
โอ้โห อืม
อืม โอ้ยดูเนี่ยไข่ปลาหายากมาก
อืม
กว่าจะรีดมาได้นะ
อืม
โอ้นี่ปลาตัวเล็กปลาตัวเล็ก อืม นี่น่าจะเป็นหม้อ
โอ้ข้าวโอ้โห
การหุงข้าวเป็นแบบนี้นี่เอง
อืม
อืม ฝั่งนี้เป็นโซนกาแฟ
อืม จานกาแฟ
กาแฟดริปแบบนี้เลย
อืม
แต่เราไม่รู้วิธีการทำ
อืม เดี๋ยวเขาคงจะบอก
อันนี้เป็นฝั่งฝั่งนี้เป็นโซนชา นี่เขาบอกว่าชาที่ขึ้นชื่อนี่คือนี่
อืม อืมโอ้แต่
ที่รักสั่งนี่
นี่ก็
โซนน้ำดื่ม โซนน้ำดื่มนะจ๊ะ
น้ำน้ำส้มไป เอาน้ำเทน้ำส้มไปเลยสองแก้ว
โอเค
นี่มีของหวานด้วย
สลัดผลไม้
อืมเนี่ย
ฝั่งนี้เป็นขนมปังปิ้ง
อื ม
ขนมปังปิ้
ขนมหวาน
อืม
โอเค้กเหรอ ไม่เหมือนในรูปเลยอันไหนเหมือนในรูปเลย
โอ้ใช่ นี่ไง
อืม
นี่ไง
อืม อืม
อืม
ต้มต้มโอ้ผักต้มดีผักต้มดี
ผลไม้ตามฤดูส้ม ของห้องสามีเลย
อืม
ฝั่งนี้เป็นโซนข้าวต้ม Japanese soup. อ๋อ
โอ้
no no
โอ้ซุป
อ๋อโอเค โอเค
โอ้
อ๋อมีน้ำเต้าหู้นี่จะมาแม่
อืม
ชื้อ
อื
ซุป
ม
น้ำซุป
เฮ้ยซุปมิโซะ
ใช่ซุปมิโซะ
อืมอืม
อืม หมดแล้ว
อ่ะต่อ นี่ก็เป็นอาหารเช้าโรงแรมนะ อืม อือหือ โอ้ประเดี๋ยวสุดยอดครับอร่อยมาก กิมจิอืม ได้อยู่เนี่ย ปลาดิบกิมจิได้เลย อือหือ ลองอะไรนี่อะไรนะ อืม อืม กินแรกก็เจอก้างเลย เหมือน ซาบะย่างเกลือโอ้โหอาหารญี่ปุ่นนี่เค็มทุกอย่างเลยนะ อืม เนี่ย
ชิมกิมจิญี่ปุ่นไหม
จะได้ตักปลาดิบให้หน่อย
อืมอร่อยไหม
ปลาดิบให้หลายๆชิ้นเลยอร่อย
อร่อยมากเลยเหรอ
อืมมาหลายๆชิ้นเลย ลองชิมนี่นะอะไรไม่รู้ เหมือนน้ำซุป อืม
Show you.
อ๋อครับ thank you โอ้ยโอ้ย thank you อืมโชยุ โชยุ อืมโอ้โหนี่ซุปหัวไชเท้า
เหรอ
อร่อยด้วย อืม ไม่ลองชิม ไม่ลองชิมอันนี้ ซุปหัวไชเท้า โชยุอืม คนที่บริการเราดีกัน
อืม
อืม อร่อยปะ จากมัน เนี่ยผู้หญิงคนเมื่อกี้บริการเราดีจังเลย
อืม
เพราะเรามีกล้องนะ อืมโอ้โหแน่นเนื้อหมด
กินไหม แบบว่า
ไม่ได้นะ อืมประดิบ ประดิบใช้ได้เลย
เขาหุงข้าวยังไงของเขา
อืม